ผมแพ้คนชนชนะไฟแรกชนะ
คนชน
ชนะคนชนพุ่มพันธุ์ม่วง
คนชนหรือเมืองชน
คนชนคนชน
ไฟแรกผมต่อยกับใคร
บ่
ต่อยปีใหม่
ไฟสองต่อยกับใคร
กับปีใหม่เหมือนกัน
เยี่ยโห
เอาเคยไหม
เคย
โอ้ว่าเป็นฝาแฝดวะเออนะ
เหมือนไหมหน้าเหมือนไหม
หน้ากันโอ้ได้พ่อแฝดแล้วพี่น้อง
เด็กบ้าเลย
คนนะ เออ เฮ้ย นะเดียมตาก็เดียมก็เดียมแบบว่า รอวะ
ครับ
รอเนาะ
อ๋อ
ว่ามึงมึงคือเขา เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ อันนี้
อ่า
แต่ก่อนนี้เคยต่อยพร้อมกันบ่อยนะ
เคยไหมกัน
จำได้ไหมครับ
จำไม่ได้นานแล้วว่าสิบเกือบสิบปีแล้วฮะ
แต่แต่แต่ ไม่นะแต่ก่อนตะวันฉายต่อยปีใหม่นะ ใช่ไหม
เออใช่นานแล้วยุคนู่นเลย
ปีใหม่เวทีมวยเก่าไหมลุมพินีเก่าไหมแต่ก่อน
ไม่ลุมพินีใหม่ครับ
บอกเออเวทีมวย
เก้าปีที่แล้วน่าใช่
ตะวันฉายต่อยกับคู่ห้าผมจะต่อยผมต่อยอยู่คู่หนึ่งตอนนั้นผมต่อยกับคนชนตะวันฉายนี่ต่อยกับปีใหม่
บอกเอาเคยตีรายการเดียวกันบ่เร็วเนี่ย
ต่อยพร้อมกันสองครั้งครับครั้งแรกครั้งแรกผมชนะตะวันฉายก็ชนะ
บ่ บ่
ครั้งสองผมแพ้ตะวันฉายก็แพ้ครับ
เออน่าดวงสมพงษ์เอา
เอ้า
ความจำดีว่ะ
เอาตอนนั้นแพ้ก็ไปตอนนั้นแพ้ไป
ผมผมแพ้คนชนชนะไฟแรกชนะ
คนชน
ชนะคนชนพุ่มพันธุ์ม่วง
คนชนหรือเมืองชน
คนชนคนชน
ไฟแรกผมต่อยกับใคร
บ่
ต่อยปีใหม่
ไฟสองต่อยกับใคร
กับปีใหม่เหมือนกัน
เยี่ยโห
เอาเคยไหม
เคยเรื่องจริงครับ
เอากัน
จริงครับผม
ข้อมูล
บ่
เรื่องจริง
แน่นนะ
ประมูลนะ
ก็ต่อยต่อยพร้อมกันครับ
บ่ตอนปีใหม่นี่บ่
ใช่ครับ
เอากันเคย
เก้าเก้าปีแล้วอะจำไม่ได้นานมาก
ไม่แต่เคยปะทะกันตอนปีใหม่
นานแล้วตอนเด็ก
นานนานแล้วนานแล้ว
นานแล้วเก้าปีอะเกือบสิบปีอะ
โอ้โห
ตะวันฉายต่อยอยู่ประมาณกับปีใหม่ประมาณร้อยห้า
น่าร้อยสองร้อยห้า
เออร้อยห้าประมาณนี้แหละ
ร้อยสองร้อยหก
โบขอมูลเป๊ะ
เอาให้ต่อยรายการเดียวกันครับ
นี่เป็นไง
บ่เออ เออ
<laughs>
แน่นอนแน่นอนเออ
แล้วก็แล้วก็ตะวันฉายก็หายไป
เออ
พักหนึ่ง
เอาหายเหรอ
แล้วก็กลับมาต่อยกับพวก เพชรตาแมวใช่ไหม
ไอ้กล้องศักดิ์
กล้องเออกล้องสัตว์สอสัตตา
เอาหายเคยหายหรือพักไปสี่ห้า
อ่า
พักไป
คือเปลี่ยน
เดือน
นั่นแหละ
น้ำหนักไป
อ๋อ
มันเปลี่ยนรุ่นไปแล้วก็ไปต่อยเพชรรุ่งแล้วเปลี่ยนรุ่นไม่จำไม่ได้แล้ว
เป็นรุ่นใหญ่ไป
เออเออ
ตอนนั้นตอนนั้นอะเปลี่ยนรุ่นไปต่อยอีกฝั่ง
อืม อ๋อสิบอกว่าเจ้าของนี่เก็บมวยรุ่นเดียวกัน
บอบอไม่ไม่ไม่แต่ว่าเคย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 ต่อยรายการเดียวกัน
อ๋อเคยต่อยรายการเดียวกันอ๋อลุมพินีไหมนะ
อ่า
ใช่ครับ
ไอ้รามอินทราเราเนี่ย
ครับ
โอ้แน่นอนข้อมูลเป๊ะเว้ยนิโก
เอา
อ่ะเยี่ยมมากนิโก
เออ
เอ้
ต่อยใครอีกต่อยใครอีกผมต่อยใครอีกมีไหม
ยนะ อืมเคยมีวะ
เราก็ต่อยพร้อมกันสองครั้ง
บ่
ครับ
เออ <laughs> ทำไมพี่ไม่เคยเห็นมวยหน้าตาแบบนี้ชกในรายการกัน
ผมคุ้นชื่อมากเลย
เนาะ ชื่อตะกี้ชื่อยังวะ
ผมต่อยผมต่อยรายการเสียแขกแต่ก่อนผมชื่อภูทอกเกียรติโยธินครับ
อ่าเอ้ยผมเคยเห็นมาครับคุณคุณ
ผู้ผู้ผู้ ผู้ถอก
ใช่
ผู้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 ขี้คอกอยู่วะ
พ่อเออ ใช่ที่โดนต่อยแทงปากปากฉีกอะเออปากฉีกโดนศอกมั้ง
ใช่ใช่ใช่ ผมปากฉี่ครับ
อ๋อ
ฉีกกระจายเลยอะ
บ่
เออ
เคยโดนศอกทีเดียวฉีกเลย
ผมสอบปากฉี่
ชนะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉีกเละเลย
ชนะยังไม่กลับ
<laughs> โอเคโอเคกันพักผ่อน
ครับครับ
เออ โอ้ว่าเป็นฝาแฝดวะเออนะ
เหมือนไหมหน้าเหมือนไหม
หน้ากันเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้แต่นี่จะรวยหน่อยฟันเหลือง เกือบทองด้วย เกือบทอง โอเคกันพักผ่อน